สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าแก้วตาอยากจะเล่าเกี่ยวกับพระประวัติของพ่อขุนผาเมืองเพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วค่ะ หลังจากที่พ่อขุนผาเมืองเสด็จสวรรคตเมื่อมีพระชนมายุ เจ็ดสิบเก้า ชนษา หรือ เจ็ดสิบเก้า ปี ที่นครเหมราช หรือวังตาล ปัจจุบันคือวัดตาลอยู่ในอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ พระองค์ก็ได้รับการแต่งตั้งจากเทพเบื้องบน ให้เป็นพระสยามเทวาธิราช พระองค์แรกของประเทศไทย ทรงพระนามว่าพระเทพฤทธิ์กฤษดาปัญญาราชค่ะ ส่วนเจ้าแม่เข็มทอง หลังจากที่สวรรคตแล้ว ดวงพระวิญญาณของเจ้าแม่เข็มทองสถิตอยู่ในพระวิหารวัดตาลค่ะ จนปัจจุบันพ่อขุนผาเมืองและเจ้าแม่เข็มทอง มีผู้ทรงอภิญญานั่งสมาธิเล่าให้ย่าฟังว่าปัจจุบันทั้งสองพระองค์เสด็จพระนิพพานแล้วค่ะ ไม่ลงมาเกิดอีกแล้ว นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีการประทับทรง และก็อัญเชิญดวงพระวิญญาณของพ่อขุนผาเมืองและเจ้าแม่เข็มทองมาประทับทรงค่ะ ย่าก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้พิสูจน์ความจริงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้ทุกท่านทำในสิ่งที่ถูกต้อง ขอให้หลวงพ่อใหญ่วัดตาลที่อำเภอหล่มเก่า พ่อขุนผาเมืองเจ้าแม่เข็มทอง ปกปักรักษาคุ้มครอง ทุกทุกท่านที่ทำแต่ความดี ขอให้มีความสุขความเจริญ มั่งมีสีสุข สมบูรณ์พูนผล อายุมั่นขวัญยืน เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ